ได้ผลแน่นอน จุดธูป3 ดอก อธิษฐานจิตขอ จะมีโชค ได้ลาภ ถูกรางวัลใหญ่ เจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สิน ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรม คำสอน ในวันนี้ วันนี้ได้ผลแน่ ลาภไม่หลุดลอย จุดธูป3 ดอก เทียน1 เล่ม อธิษฐานจิตขอท่าน จะมีโชคลาภ ถูกรางวัลใหญ่ เจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สิน ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ วันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่ละงวด คงปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าเป็นวันที่ใครหลายๆคน ต่างก็รอคอย ต่างคนต่างก็มีเลขเด็ด และเคล็ดลับดีๆ ของแต่ละคน ที่จะทำให้มีโชคลาภ เพราะหวังว่าจะถูกรางวัลใหญ่ นำมาปลดหนี้ปลดสิน ช่วยให้มีกินมีใช้ ในสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เช่นนี้ อีกหนึ่งในความเชื่อดีๆ พระศิวลีเถระนับว่าเป็นพระอรหันต์ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางผู้มีลาภมาก คนไทยเชื่อว่าผู้ใดได้บูชาพระศิวลีเถระแล้วจะได้รับโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ดังในสมัยพุทธกาลก็มีหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเกิดในตระกูลพ่อค้ามีนามว่าสุภาวดี นางได้เลื่อมใสศรัทธาพระพุทธศาสนาและนับถือพระศิวลีเถระเป็นอย่างยิ่ง เมื่อนางได้ฟังธรรมจนลึกซึ้ง พระศิวลีก็ให้ศีลและให้พรว่าจงมีโชคลาภ จงเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทอง จากการค้าขายเงินไหลมาเทมา สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเธอ และหลังจากที่นางสุภาวดีได้รับพรจากพระศิวลีเถระแล้ว ไม่ว่านางและผู้เป็นบิดามารดาจะไปค้าขายที่ใด ก็จะขายดีเป็นเทน้ำเททา มีแต่กำไรหลั่งไหลเข้ามาทุกครั้งไป ด้วยเหตุนี้เอง หลวงพ่อเกษมเขมโก พระเกจิอาจารย์ที่เป็นที่รู้จักกันของเหล่าศิษย์ทั้งหลาย ท่านได้แต่งคาถาอธิษฐานขอลาภจากพระศิวลีขึ้นมา เนื่องจากพระศิวลีท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีบารมีด้านโชคลาภ และพระศิวลีได้ถูกขนานนามในเรื่องอิทธิคุณทางมหาสิทธิโชค มหาลาภ เชื่อว่าการบูชาพระศิวลีเป็นประจำจะทำให้เจริญก้าวหน้าและมีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย ศัตรูหมู่มารที่มุ่งร้ายก็จะกลับกลายเป็นมิตรเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเราตลอดไป หลวงพ่อท่านได้ย้ำว่าการสวดนั้นต้องสวดให้ครบ5จบต่อ1ครั้ง โดยก่อนอื่นให้จุดธูป3ดอก และเทียนบูชา1เล่ม แล้วสวดพระคาถาดังนี้ คำอธิษฐานขอลาภจากพระศิวลี โดยหลวงพ่อเกษมเขมโก ตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ศิวะลีมหาเถรัง วันทามิหัง ศิวะลีมหาเถรัง วันทามิหัง ศิวะลีมหาเถรัง วันทามิหัง มหาศิวลีเทโร มหาลาโภโหติ มหาศิวลีเทโร ลาพังเมเทถะ จากนั้นเมื่อสวดเสร็จแล้ว เราจึงอธิษฐานขอลาภค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เคล็ดลับวิธีบูชาและสวดคาถาบูชาพระศิวลีนั้น ต้องเริ่มจากการที่หมั่นบริจาคทานในที่ที่ยากลำบาก นี้คือเป็นหัวใจของการบูชาพระศิวลีให้ได้ผลดีค่ะ เพราะในอดีตทุกๆชาติที่ผ่านมา พระศิวลีท่านจะทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยม ทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มร้อย แม้ว่าของที่ทำบุญจะราคาไม่แพง แต่ก็เป็นการถวายที่ทรงคุณค่า เพราะเป็นการให้ในสิ่งที่ผู้รับต้องการ ดุจการให้น้ำในทะเลทราย ดุจการให้อาหารในยามหิว ดังนั้นผู้ที่ต้องการที่จะให้พระศิวลีท่านช่วย ก็ควรจะบริจาคทานบ่อยๆค่ะ ให้สิ่งของในผู้ยากไร้มากๆ ท่านก็จะได้อานิสงส์บุญมาก และต้องอุทิศบุญนั้นส่งไปให้พระศิวลีด้วยนะคะ ด้วยทุกครั้ง นี่ก็ถือว่าเป็นการทำบุญและเชื่อมบุญกับท่าน เพื่อให้ท่านรู้จักเรา และรับรู้ความต้องการของเรา ได้นั่นเองค่ะ เรื่องการบูชาพระศิวลีนั้น ให้บูชาด้วยเครื่องบูชาดังนี้ค่ะ คือมีน้ำผึ้งผลไม้สด ดอกไม้ขาว หรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หรือดอกบัวทุกชนิด จะอย่างละ 3 ดอก 5 ดอก หรือ 7 ดอกก็ได้ค่ะ และมีน้ำสะอาด 1 แก้ว โดยโรยดอกมะลิไว้บนน้ำก็จะดี แล้วอธิษฐานจิตขอให้โชคสำเร็จ สมหวัง และเมื่อท่านได้โชค ได้ลาภ สมหวังสมปรารถนาแล้ว จะต้องทำบุญหรือถวายสังฆทาน เพื่อเป็นการต่อโชคลาภให้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ เรื่อยๆ ไม่ขาดสาย เมื่อเตรียมของบูชาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำรวมกายและใจให้สงบ จากนั้นจึงถวายของบูชา พร้อมสวดคาถา บูชา พระศิวลี ดังนี้ คาถา บูชา พระศิวลี ตั้งนะโมสามจบ และว่าตามดังนี้ ศิวลีจะมหาเทโร เทวตา นระปูชิโต โสระโห ปัญจ ยาทิมหิ อหัง วันทามิ ตังสทา ศิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวา ภิปูชิโต โสระโห ปัญจ ยาทิมหิ อหัง วันทามิ ตังสทา ศิวรี เทระคุณัง เอตัง โสตถิ ลาภัง ภวันตุเม จากนั้นเมื่อสวดเสร็จแล้ว เราจึงอธิษฐานขอพรตามปรารถนาค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ การถวายของบูชาหรืออามิสบูชานั้นแม้จะเป็นเครื่องระลึกที่ดีให้เราบูชาคุณงามความดีของท่าน แต่พระศิวลีนี้ท่านเป็นพระอรหันต์ที่ปราศจากกิเลสแล้ว ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งของเครื่องบูชาแต่อย่างใด ดังนั้นวิธีบูชาที่แท้จริงอีกอย่างหนึ่งที่เราควรเน้นนั่นก็คือการปฏิบัติบูชา คือ ทาน ศีล ภาวนา ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง และยังสามารถทำได้ทุกคนด้วย โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากแต่อย่างใด ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่า หากเราอยากจะถูกหวย รวยโชคนั้นมีอยู่3อย่างที่ห้ามทำในวันหวยออกเด็ดขาด มีดังนี้ค่ะ ข้อ1 อดทนเข้าไว้ ห้ามอารมณ์เสียในวันที่เราเสี่ยงโชค ควรจะเป็นวันที่เราอารมณ์ดี เบิกบาน สดชื่น แจ่มใส ไร้สิ่งใดมาทำให้อารมณ์มัวหมอง เพราะเชื่อว่าหากเราอารมณ์เสียแล้วก็อาจเป็นการขัดโชค ขัดลาภเราได้ ข้อ2 ข้อนี้ก็สำคัญไม่น้อยค่ะ คือ วันที่เราเสี่ยงโชครับทรัพย์ ห้ามนะคะ ห้ามด่า ห้ามแช่ง ถ้าเราพูดวาจาไม่ดี หรือแช่งใครๆ ระวังสิ่งนั้นจะกลับมาหาตัว การพูดคำที่ไม่ดี หรือสิ่งที่ไม่ดีออกไป เชื่อว่ามันจะดูดสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นที่เราพูดไป แช่งไป ด่าไป กลับเข้ามาหาตัวเรา ดังนั้นในวันที่หวยออก เราควรพูดแต่เรื่องที่ดีๆ ที่จะทำให้เราเฮงเฮงปังปังรวยรวย ข้อ 3 ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำเลยทีเดียว คือการแต่งตัวดีๆในวันหวยออก ตื่นแต่เช้าชำระร่างกาย หรืออาบน้ำให้สะอาด แล้วก็ให้ใส่เสื้อผ้าที่จะทำให้เราดูดี ดูเด่น มีราศี เสื้อผ้าที่สวมใส่ อย่าให้มีฉีกขาด เด็ดขาด และอย่าปล่อยให้หน้ามองเศร้า ดูแลตัวเองให้ดี ให้ตัวเรานั้นรู้สึกสดชื่น แจ่มใส เพื่อเป็นการดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาหาตัวเรา ขอย้ำกันอีกครั้งนะคะ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น เพราะมีผู้ปฏิบัติตามแล้วเห็นผลจริง เลยบอกต่อๆกันมา โปรดใช้วิจารณญาณรับฟังค่ะ และจากทั้ง3ข้อที่กล่าวมานั้น หากทำตามแล้วก็จะเป็นผลดีกับตัวเราทั้งนั้น แม้อาจจะไม่ใช่เรื่องโชคลาภ แต่อย่างน้อยสิ่งที่ทำไม่ว่าจะเป็นการที่เราอารมณ์ดี พูดดี แต่งตัวให้ดูดี ก็เป็นผลที่ส่งถึงตัวเรา ดีๆทั้งนั้นค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ โชคลาภคือสิ่งที่ได้มาโดยไม่คาดคิดมาก่อน แต่โชคลาภที่ได้มานั้น เพราะทุกอย่างเกิดแต่เหตุ ความมีโชคลาภก็เช่นเดียวกัน มักจะเกิดจากหลายปัจจัยที่ทำไว้แต่หนไหน ก็มิอาจทราบได้ แต่กลับมาให้ผลในปัจจุบันนี้ทำให้คนคนนั้นถูกมองว่าเป็นคนมีโชคมีลาภ ความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรืองของกิจการ หรือหน้าที่การงาน นอกจากจะต้องใช้สมองและฝีมือแล้ว บางครั้งเราก็อาจต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นพระคาถาต่างๆ ที่ครูบาอาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ท่านได้บอกกล่าว สืบทอดต่อกันมา ก็ช่วยเสริมบุญบารมี ให้เราร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นอีกได้ นั่นเองค่ะ สาธุ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆ ในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่เข้ามารับฟัง ได้บุญร่วมกันนะคะ สาธุ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่ง